สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Searee Freedom Channel นะครับ Hello，大家好，我们今天我是两半木锅，然后有这个中国怎么说不知道水格对吗？等一下我看看。วันนี้กินส้มตำครับกับหอยแครงพี่น้องคือเก่าหัวกระเลิกงาน มาเด้อแซ่บๆนำกัน สวยหั่น สวยหั่น对吗太难了ลวกโดนหลายก็เลยบ่เลือดซ้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แป้งเหนียวป่ะพี่น้องก็แกะยากอยู่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเลย ลวกโดนหลายจะมาบ่เลือดซ้ำ อยากกินอะไรเผ็ดๆวันนี้ ไม่บ่เลือดซ้ำพี่น้องเอ้ยลวกโดน ช่วงนี้พัทยาฝนตกเกือบทุกวันเลย ปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แซ่บ ห่อแปะซะหอยแครงก่อน นี่ 我要放这个ใส่หอยแครง เอา <coughs> จวดปะเนี่ย แซ่บคัก 好吃 very delicious ใส่ขนมเส้นไปเนี่ย นี่ ต่อด้วยหอย เลือดแตกแล้ว อายุหมายอายุหมาย หวังว่ารอบหน้าเราจะได้หอยตัวใหญ่กว่านี้เนาะ ใส่ลงไป คำสุดท้ายแด่ทุกคนครับ ฉลองสำหรับ 1,000 ซับ เสียขอบคุณครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ 记得关注么么哒。